ความเชื่อผิดๆนะคะ เกี่ยวกับการฉีดโบท็อกซ์ริ้วรอยที่คนยังเข้าใจผิดอยู่ค่ะ ข้อแรกนะคะ การที่เราฉีดโบท็อกซ์แล้วหน้าเราจะตึงเป๊ะทันทีหลังฉีดค่ะ อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดมากนะคะ เพราะปกติแล้วนะคะ เวลาที่เราฉีดโบท็อกซ์เนาะเราต้องรอให้โบท็อกซ์ของเราอะค่ะทำงานอยู่บนหน้าของเราก่อนนะคะ ใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ยสี่ สามถึงสี่ วัน และหน้าเราจะเป๊ะที่สุดนะคะ ในช่วง สอง สัปดาห์ค่ะ เพราะว่าโบท็อกซ์ที่เราฉีดเข้าไปบนหน้าของเรานะคะ ยังจะสามารถทำงานได้อยู่นะคะ เป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าทุกคนอยากให้หน้าเป๊ะตึงหลังฉีดโบท็อกซ์อดทนรอนะคะ อย่างน้อย สอง สัปดาห์นะคะทุกคน ความเชื่อที่สองนะคะก็คือการฉีดโบท็อกซ์เมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ ไม่ขึ้นกับระยะเวลานะคะ อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดมากนะคะ เพราะว่าการฉีดโบท็อกซ์เนาะเราจะต้องเว้นระยะห่างในการฉีดนะคะ อย่างน้อย สี่ เดือนขึ้นไปค่ะ สิ่งสำคัญที่ต้องเว้นเลยนะคะ เนื่องจากว่าเราต้องป้องกันค่ะ ไม่ให้ร่างกายเราเนี่ยเกิดภูมิคุ้มกันที่ต่อต้านกับโบท็อกซ์ที่เราฉีดนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดการดื้อโบท็อกซ์ตามมาค่ะ ความเชื่อที่สามนะคะของการฉีดโบท็อกซ์ก็คือ ยิ่งฉีดเยอะ ยิ่งจำนวนยูนิตเยอะ ยิ่งสวยจะยิ่งตึง อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ ปกติแล้วเนี่ยการฉีดโบท็อกซ์เนาะเราจะมีการคำนวณปริมาณสำหรับริ้วรอยของแต่ละบุคคลนะคะ ใครที่ริ้วรอยเยอะก็อาจจะใช้จำนวนยูนิตที่เยอะ ใครที่ริ้วรอยน้อยก็อาจจะใช้จำนวนยูนิตที่น้อย ซึ่งจะเหมาะสมกับบุคคลนั้น แล้วก็เสี่ยงไม่ให้เกิดหน้าแข็ง แล้วก็ยิ้มไม่เป็นธรรมชาติด้วยค่ะ ความเชื่อที่สี่นะคะก็คือการฉีดโบท็อกซ์นะคะ เมื่อเราหยุดฉีดนะคะ จะยิ่งทำให้เราหน้าแก่เร็วขึ้นนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดมากๆนะคะ การฉีดโบท็อกซ์นะคะเขามีงานวิจัยยืนยันแล้วนะคะ ว่าสามารถชะลอวัยได้จริง แล้วก็ช่วยลดริ้วรอยได้จริง ๆนะคะ ซึ่งการหลังจากที่เราหยุดฉีดแล้วก็ก็ไม่ได้ทำให้ริ้วรอยของเรา หรือว่าผิวของเราเนี่ยเสื่อมสภาพค่ะ กลับเป็นการช่วยชะลอวัยให้ผิวของเราเนี่ยลดริ้วรอยที่จะเกิดขึ้นก่อนวัยอันควรได้ด้วยค่ะ ความเชื่อสุดท้ายนะคะ คือความเชื่อที่ห้านะคะ โบท็อกซ์นั้นอันตรายไม่สามารถฉีดได้ เนื่องจากว่าฉีดแล้วจะทำให้หน้าเบี้ยว อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดมากนะคะ การฉีดโบท็อกซ์แล้วทำให้หน้าเบี้ยวนะคะ เกิดได้อยู่ สาม กรณีค่ะ คือหนึ่งนะคะแพทย์เนี่ยอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญในการฉีดนะคะสองนะคะ เทคนิคการฉีดกับบริเวณตำแหน่งนั้นเนี่ยไม่ถูกต้องสามนะคะ การใช้ยาที่ไม่ถูกอย.หรือว่าอาจจะเป็นยาปลอมก็อาจจะเสี่ยงทำให้หน้าเบี้ยวได้ หลักๆ สาม ข้อนี้แหละค่ะที่จะทำให้เกิดหน้าเบี้ยวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราฉีดในคลินิกที่มีมาตรฐาน แล้วก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญฉีดยังไงก็ไม่น่าเบี้ยวค่ะ